หมูปิ้งนะ
ได้ ปิ้ง
นานอะ
แป๊บหนึ่งดิพ่อ หนูขอดูดีลก่อนว่าแอปไหนดีสุด
ขอทุกท่านพบกับศึกดีลทรงชัย ใครจะเป็นผู้ที่ครอบครองออเดอร์มือเช้า ระหว่างมุมเขียวเบลล่าโก GrabFood กับมุมดำผู้ท้าชิงอแอปอื่นเยี่ยม
เริ่มต้นทั้งคู่ไหว้ครูกันอยู่ที่กลางเวที ออแอปอื่นขึ้นท่าพระรามแผลงสอนใส่โปรส่งทันที
ปล่อยไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่เบลล่ากอแกฟูรับได้จับหักทันที
แค่นี้เองเหรอ
งงเลยครับ
เป็นไง
ตามด้วยท่าสาวน้อยปะแป้ง หลังแหวนคืนที่โปรส่งฟรีศูนย์บาททุกออเดอร์
แม่คนดูสะใจ ศึกชิงมื้อเช้า
ชก
ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วครับ
พอแอปอื่นพยายามย้ำใหญ่ใส่เบลล่าเตะตัดขาทุกช่องทางย้ายขึ้นมาเตะตัดลำตัวรัวแจกโค้ดใหญ่เลยโอ้โหแต่เบลล่าเกี่ยวไว้ได้ทำไงต่อที่นี้
โอ้โห มาเลยมาเลย เดี๋ยวก็รู้
รัวคืนรัวโค้ดคืนแม่คนดูเติมโค้ดกันใหญ่เลยเติมโค้ด MEGA ลดทุกชั่วโมง
คุณพระระฆังช่วย
อ้าวสั่งได้ยังอะลูก
แป๊บหนึ่งดิพ่อยังดูไม่ครบเลย
เบลล่า รีบหน่อยนะ ปิดดิวให้ได้ คนดูเขาหิวใหญ่เขารอนาน เคยตื่นมาแล้วหิวแสบท้องไหม นึกถึงใจเขาใจเราสิ
เอายังอ่ะหมูเย็นหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่สิ้นเสียงระฆังครับทั้งคู่วิ่งเข้าใส่กันกลางเวทีครับแม่หวาดเสียวครับโอ้โหแต่
รัวกันใหญ่ชิงจังหวะกันอยู่ที่กลางเวทีโอ้ย
ยังไม่ยอม โยนเข่าพยายามจะฮุกขวาครับโอ้จระเข้ฟาดหางไปอีกทีครับหลบได้ไงครับโอ้
อ้าวเหม็นเท้าคู่ต่อสู้หรือยังไงถึงกับเซเลยเหรอเบลล่า
เบลล่ายังไงครับอ๋อแอปอื่นจะเข้าไปปิดจ็อบครับแต่แหม
โอ้ลูกเล่นลูกเล่น โดนเต็มเต็ม
โดนครับลูกนี้หมัดเด็ด Hot Deals นะครับรับต้นสิบเก้าบาทนะครับโอ้โหล่วงเลยครับแฟนๆชอบอกชอบใจกันนะ
โอ้ โหฮอตนิว สุดยอด
หมัดเด็ดจริงๆครับคว้าแชมป์ไปแล้วหมูปิ้งมื้อเช้านะครับได้ส่งแล้วโอ้ดีใจด้วย
กลางวันอยากกินผัดไทยอ่ะ สั่งให้หน่อยดิ
ได้พ่อ
เดี๋ยวเทียบแอปอื่นแป๊บ
ฮะเอาอีกเหรอ
กลัวปะล่ะเบลล่า
ได้
ความมันมื้อเที่ยงเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะครับ Hot Deal ค่ะเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทนะครับ
เต็มปากว่ะ
เอาแล้วมื้อเย็นนะ
เหมือนเดิมเทียบ
พอเหอะสั่งเลยดีกว่า
สั่ง GrabFood คุ้มเป็นเอกฉันท์ Hot Deals ลดแรงทุกวัน ส่งฟรี สั่งเลย